วันนี้ผมพามา กินอาหารทะเลนะครับ ชื่อร้าน สร้างเตียน เถียป่านซาวนะครับ ก็แปลว่ากระทะเหล็กนะครับ สร้างเตียนกระทะเหล็กนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราลองพาเข้าไปกินนะครับ เขาบอกว่าเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ โอเคเนี่ยผมพาเดินเข้ามานี่ก็เป็นป้ายร้านนะครับ ป้ายร้านแล้วก็ มีบรรยากาศร้านผมมากินข้าวเย็นเช้า นะครับ ก็นี่ก็เคาน์เตอร์เก็บเงิน นะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะ นี่ไงกระทะเหล็กนะครับ ก็จะคนก็จะนั่งรอบๆ แล้วเดี๋ยวมีพนักงาน มาย่างให้ ย่างอาหารทะเลให้นะครับ นี่บรรยากาศ ภายในร้านนะครับ นี่ผมมาเป็นโต๊ะแรกเลยนะ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ นี่มาแล้วครับ เห็นไหมมันจะมีคนย่างให้ นะครับ ข้างหลังนู้นก็
小死了。
เป็นอันที่เรา สั่งมาเมื่อกี้นะฮะ อย่างนี้อันแรกนี่ก็เป็นกุ้ง
小心一点，往后坐一点。
啊，这个会真的是会照的啊，小心一点，眼睛要闭紧点。
ผมพาให้ดูน้ำจิ้มก่อน อันนี้เป็นอะไรอ๋อมัสตาร์ด นี่อันนี้เป็นพริกแบบ พริกป่นนะฮะของจีน อันนี้ก็เป็นพริกอีกแบบหนึ่งพริกเต้าเจี้ยว
都在穿就好了呀。
豆腐。
เต้าหู้นะครับ
豆腐不辣，你整的特别哈的，要我吃。
นี่อะไรเนื้อไก่หรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง
鸡肉不辣，鸡肉不辣。
นี่เนื้ออะไรนี่เนื้อไก่ อ๋อ นึกว่ามีแต่ทะเล
这个应该是，这没有，这个应该是奥尔良饭。
อันนี้เนื้อไก่
哎呀，哎呀，哎呀，你还笑？
โอ้โห
你笑一笑，我才安去喽。
ผัดไก่
对对对，哎呀，哟，进鼻子了，进鼻子啊！不搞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 ，不搞不搞不。哎，你
เอาละครับหอยนางรม
那个有一个毫不放那个辣子，然后搁两个小碗两个人吃的，正好。
เป็นไส้เป็ดครับ เป็ด เต้าหู้เมื่อกี้นะครับ
辣子可以少放一点，辣子可以少一点。
ปลาหมึก
哎，咋搞了嘛？
นะครับเขาก็ จะทยอยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ เราก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ คือน้ำลายเลยหิวอร่อยดี
二哥还远。
谢谢你的东西怎么样都没说，怎么三个小丸子，还有一个在里面。哦，这个好像是牛蛙，
哦。
水跟风一样吧，我也不认得。
是啊，谢谢，快点。哎，你这个夏天这些到底吃不吃冷啊？
来讲。
牛蛙吧是能咬合口。你们过
อืม
过。
โก
那你呢？咖啡。
有啊。
ใช่ไผ่
啊？
ขอใช่ไผ่
哦，你发啥子这个？
ตักมาซื้อ
哈哈哈。哦。
นี่ปลาอะไรอ่ะ
八斤半。
อันนี้เป็นปลาหิมะ ชื่อเรียกปลาหิมะนะ
我怎么也把这个拿来？哎，这个鱼好吃，爸爸，这个是。
ปลา
你认真认真的。
没有啊。
没有啊？
你要干什么？ <laughs> 我就说他今天一定会点交。他咋个？哎呦，不是今天。
เขาจะ ดูชื่อเมนูก่อนครับว่ามันเป็นอะไร ดูชื่อเมนูว่าเป็นอะไรแล้วก็
伢子本来点出来那个。
ค่อยไปทำ
我们点了两个套餐。
你看好马月好马慢是不是？
还有好多，
啊？
那个莲藕好吃，他家莲藕多好吃。
那就飞去了。
啊，这五花肉，双腰还是。
五花。
等会吃。
ล้างขึ้นมือหน่อย
这个钱从不涨。
หอยนางรมครับ
唱什么歌啊？
มีไข่เจ้านี้นะครับ
这是温度30。
นี่อะไรเนี่ย ใส่ลงไปในไข่
我要吃。
อันนี้รากบัวครับ คนจีนชอบกิน
哎，不不不不不！
รากบัว
他都没有吃饭，他不吃完这个不能带他去。盘子里的吃不完不能去。我把我
เหลืองๆนี่เป็นอะไรเนี่ย
靠，这就靠。
อ๋อเหลืองๆนี่เป็นข้าวนะครับ
靠啥？
เป็นข้าว
กับแป้งที่เขาเอามาทอด
อ๋อ ไอ้ข้าวสารกับแป้ง
你不用拜托，阿姨说了，盘子里面吃不完不能去。
这有四甜的。
你不说你要吃饭吗？
我只吃豆腐，我不吃其他的。
你像豆腐吃的，然后那个莲藕你也会喜欢吃的，那个莲藕也好吃呢。
鸡蛋，鸡蛋和豆腐。
不是啊，今天是糯米。
鸡蛋呢？蛋蛋呢？
อ๋อเขา ย่างอันนี้นี่คือแบบ ให้มันอยู่รอบๆรอบๆหัวไฟนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอาจ จะทำให้มันไหม้ก็เลยวางอย่างนี้นะครับ
甜的。
ใส่อะไรไม่รู้นั่นใส่อะไรที่ไข่ไม่รู้ ไข่เลย
不要浪费了。
อะไรสักอย่างหนึ่ง
这是我亲手给你
ไข่อะไรนี่
还小
เขาใส่อะไร
ไข่ปลา
ไข่ปลา
不要浪费了话。
点点点甜。
你吃一个
เสิร์ฟ
你要怎么说？
鱼子蛋，
好甜啊！
谢谢。
我也吃个，我吃
这个是甜了。
啊，鱼子蛋，
เสิร์ฟครับ
啊，这这个么多噻？
มาแล้วครับ
那训练都行。
รากบัว
这个蛋就融化了。
คนจีนชอบกินรากบัวมาก แล้วก็ ที่ประเทศไทยไม่ค่อยกินกันเนาะรากบัว ก็ เอาไปเชื่อมเป็นของหวานมีใช่ไหมครับ แต่ว่าที่นี้ไม่มี วันนี้ผมลองกินดูนะฮะ ก็หอมๆกรอบๆ ก็มีข้าวกับแป้ง
奶奶不要了，谢谢。
อิ่ม เหลือเต็มเลยอิ่มแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่ไข่อร่อยไหม ไข่อร่อยไหมคะ แอบกินเหรอ ไม่ให้ดูเหรอ อ้าวไม่ให้ดูไหม ไข่อร่อยไหม อ้าว ไม่ <laughs> นี่ ไม่อร่อยเหรอ สงสัยจะอร่อยนะครับ ไม่ให้คนอื่นกิน แอบกินครับ แอบกิน เกือบหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว รสเป็นยังไง
อร่อยอร่อย
สุดท้ายแล้วก็ ผักจานเดียวด้วยเหรอ ผักมีจานเดียวนี่ใช่ไหม โอ้ เนื้ออยู่10กว่าจานผักจานเดียวครับ ครับวันนี้กินอิ่มมากๆเลยครับ ก็ ใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโออันต่อไปของผมนะครับ และผมยังมีวิดีโอที่เกี่ยวกับ คนที่อยากประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นนะครับ ก็ยังไงพบกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ